สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกันในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะครับ
スクナは全部食ってやる。あとは知らん。てめえの死に様は
วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเกมนะครับแล้วก็
もう決まってんだわ。
คนที่รีอ่ารีไอดีนะครับ ว่าตอนนี้ยังคุ้มอยู่ไหมนะครับ ก็ถ้าเรารีไอดีแล้วผ่านเนื้อเรื่องที่บังคับมาแล้วก็จะได้ของตามนี้นะครับ เราก็กดรับเลยครับ ก็จะได้เป็นพวก memory ต่างๆ ที่ใช้ในเกม ก็จะได้ลูกบาศก์มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูกบาศก์นะครับ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ ภารกิจมือใหม่นะครับ ก็กดเข้ามา
こいつをこなせば
แล้วก็จะให้ตั้งตัวละครสนับสนุน
呪術のいろはも。
อันนี้ก็ไปตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะได้เพชรมา หนึ่งพัน เพชรนะครับ
課題を通して基礎を身につけよう。いいね。
ก็เป็นหมื่นสอง
スクナは全部食ってやる。
นะครับผม
あとは知らん。
แล้วก็จะมีกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ ก็เราก็มาใส่โค้ดเชิญเพื่อนได้นะครับ ก็จะได้อีก หนึ่งพัน เพชรนะครับผม
スクナは全部食ってやる。
ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ก็จะมีโกโจเขียวนะครับ แล้วก็จะมี Yuta นะครับ ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็คนที่รีไอดีก็จะมีอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบการันตีให้เราเลือกนะครับ ตัวละครครับ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับ ก็ไอดีนี้ผมก็อยากได้ยูจะ เอ้ย Yuta นะครับ ทุย ยูจะอะไรล่ะ อ่า เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะครับผม สิบใบนะครับ ก็เห็นคนเขาบอกว่าสุ่มทีละใบออกง่ายนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ ของผมก็จะสุ่มเป็นแบบนี้ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สิบใบแรก อื้อหือ ข้ามเลยครับผม มาครับ แล้วก็จะมีของเกโทนะครับ ก็จะได้อีกสิบใบนะครับ ก็สุ่มเกโทเลยนะครับ ไลวี่แวว เปิด อื้อหือ ไม่แบ็คแฟตเลยนะครับ โอ้โห หัวจะปวด มาครับ เดี๋ยวเราลองมาสุ่มโกโจซาโตรุสีเขียวนะครับ ก็เป็นตัว damage ที่ดีนะครับ damage สีเขียวก็ไม่ค่อยจะมีนะครับในเกมช่วงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น damage หลักได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับ สิบ roll แรก สีม่วงน่าสนนะครับ น่าลุ้นอยู่ครับ อื้อหือหัวจะปวด ตั้งแต่ผมสุ่มมาผมยังไม่เห็นลุ้งเลยนะครับเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาที่ ยี่สิบ โลแรกนะครับ หมัดเปล่าเลย มาหนึ่งตัวแล้วนะครับผม สองตัวนะครับ
さて、どこから行こうか。
เรียบร้อยครับผมออกมาแล้วนะครับ โกโจซาโตรุสีเขียวนะครับผม ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ตัวนี้เท่ด้วย มาลุ้นอีกตัวนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ
何か叶えたいこと。私も、ま、どうやら俺たちは
อื้อหือน่าจะเป็นโทโดนะครับตัวนี้
親友のようだな。
โอเคครับผม เป็นโทโดนะครับ ก็โอเคครับผม ก็ได้โกโจซาโตรุสีเขียวมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ ก็ผมอยากได้ Yuta นะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็เหลือ หกพัน เพชรนะครับ ไม่รู้จะออกไหมนะครับ ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับ อืม มีสีม่วงนะครับ น่าสนใจนะครับ มีลุ้นอยู่ครับ ปึ๊บ ออกเถอะ อยากได้ โอ้โห ฟ้าล้วนเลยครับ สภาพ มาครับ สามพัน สุดท้าย อุ๊ย แบ็คแฟตนะครับ มีลุ้นนะครับ ขอเธอ Yuta ออกเลยเถอะครับ โอ้โห เป็น memory นะครับ
俺の術式はサポート。
ก็น่าเสียดายนะครับ ก็เป็น memory อันนี้เป็นหน้าหนาวก้าวใหม่นะครับ ก็เป็น memory หน้าตู้นะ ก็โอเคครับผม วันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็ยังไงไว้ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ